4-2 แต้มครับนำอยู่ครับเอาละครับลูกเสิร์ฟของคุณลัทธิดาทองสุขเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับจับ1ชง2หน้าตาข่ายลูกนี้ติดบล็อกโอ้โห ยังไงครับบล็อกได้เฉยเลยครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อครับบล็อกได้เฉยเลยครับโอ้โหเด็กบล็อกผู้ใหญ่ เอาแมตช์การแข่งขันนะ
5-7
5-7 แต้มครับโรงเรียนวัดไทรนครปฐมตามหลังอยู่เสิร์ฟไปลูกนี้หายกันเหมือนกันครับเอาละครับกัปตันทีมครับเดินไปขู่ด้วยครับหมายเลข1ครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับน้องป้อนนะครับคุณณัฐดาทอง คะแนนของโรงเรียนวัดไทรจากจังหวัดนครปฐมครับไล่ขึ้นมาครับ
6-7
6-7 ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้ต้องการเซตนี้เพื่อตีเสมอครับเอาละครับคุณณัฐดาเสิร์ฟหายครับโอ้โห นี่ครับนี่ก็แชมป์เหมือนกันเลยครับรุ่น 12 ปีใน ชิงถ้วย ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลยครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับปีล่าสุดนะครับ 3-1 แต้มครับจังหวะการเสิร์ฟของโรงเรียนวัดไทรครับนครปฐมนะครับหมายเลข1ครับเสิร์ฟตัดยอดโอ้โห มีลูกหนักหน่วงมีลูกหยอดครับโอ้ได้แต้มครับเอาแล้วครับ9-5 แต้มครับลูกเสิร์ฟของ เบญจมาศราชวิจากราชบุรีครับยังเก็บไม่ได้ครับโรงเรียนวัดไทรจากนครปฐมลูกนี้โอ้โหเตะ ลูกนี้ครับอัดบล็อกออกไปครับ เป็นคะแนนของโรงเรียนวัดไทรลูกเสิร์ฟของโรงเรียนวัดไทรนะครับโดยทางด้านคุณนัดดาครับเสิร์ฟไปโอ้ยลูกนี้ได้แต้มครับ เอาละครับคุณนัดดาทองสุขครับยังมีความหวังครับ7-9ครับตามหลังแค่2คะแนนเท่านั้นครับ
9
7-9 แต้มครับลูกเสิร์ฟของคุณนัดดาทองสุขเสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โห สงสัยครับได้ยินพี่ชัยไทยไอเวครับ โอ้ทักมาครับเลยเสิร์ฟแบบพี่ชัยเลยครับพี่ชัยชอบเสิร์ฟพลิกเน็ตอย่างนี้นะครับสมชายการบินไทย
9
8-9 แต้มครับคุณนัดดาครับอีกแต้มเดียวจะเสมอหรือเปล่าจี้ไปใส่ตัวชงแล้วจับ1ชง2แพ้ทองขึ้นมา จังหวะนี้แตงหวานโอ้เก็บได้ครับลูกนี้ยังไงครับหน้าตะไคร้แล้วก็แต่ยอดโอ้โห เสมอกันเลยครับ9-9 แต้มครับกลับมาได้ครับโรงเรียนวัดไทรครับนครปฐมครับ9 เท่าแล้วครับตอนนี้เอาละครับจังหวะนี้แตงโมทาเสือมาเก็บไว้ได้ครับโรงเรียนวัดไทรจะแซงนำหรือเปล่าครับลูกนี้ซันแบ็กไปโอ้เก็บได้เหมือนกันครับราชบุรีเดี๋ยวเช่นเดียวกันครับแพ้ทองครับแตงหวานลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เข้มข้นเหลือเกินครับโอ้ยสู้กันได้อย่างสุดมันเลยครับน้องแตงหวานครับจังหวะขึ้นฟาดของหมายเลข7นะครับ10-9 แต้มครับแตงโมทาบ้างครับเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหัวได้ครับชงจังหวะ2ขึ้นมาหน้าตาข่ายแล้วก็โอ้ยพลิกเน็ตโอ้ย ตัวเล็กนิดเดียวครับไม่คิดว่าจะ เตะพลิกเน็ตได้ครับโอ้โหใจสู้เหลือเกินครับ โรงเรียนวัดไทรครับที่2ครับโอ้ ใจหายใจคว่ำครับลุ้นกันสนุกทุกเม็ดเลยครับมาต้องแปรครับไปก่อนครับหัวไปเลยพลิกเน็ตไหมไม่พลิกครับลูกนี้ เอาละครับเป็นคะแนนขึ้นนำของทางด้านทีมเบญจมาราชูทิศจากราชบุรีอีกรอบครับ
10 11
10-11 แต้มครับ ใครชนะคู่นี้จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับชลบุรีครับโอ้โห เสิร์ฟเป็นแต้มครับมาอีกแล้วครับลูกเสิร์ฟของน้องป้อนครับคุณณัฐดาทองสุขครับ
เท่า
11-11 แต้มครับ คุณณัฐดาทองสุขอีกแล้วครับท่านครับไปใส่ตัวโชว์ครับจับโชว์ขึ้นมาจังหวะนี้แพ้ทองให้กับแตงหวานครับฟาดลงไปครับ เป็นคะแนนของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจากจังหวัดราชบุรีครับ โอ้โหคนภาคนี้หายใจแทบไม่ทันครับผม
12
ทิติคุณเรียวบอกว่าวัดไซครับผม11-12ครับลูกนี้เสิร์ฟไปว่าไงโอ้ยลงครับโอ้โห12 เท่าครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับแต้มต่อแต้มเลยครับคะแนนเสมอกันครับที่12-12 คะแนนครับในเซตที่2ครับจบที่15 แต้มนะครับ เอาละครับ
เท่า
นี่คือการแข่งขันรอบคัดเลือกครับตะกร้อซูแมตช์บายไทยพีบีเอสนะครับในรอบโอ้ยเสิร์ฟหายเช่นเดียวกันครับ แตงโมทาครับวันลูกเสิร์ฟได้แต้มครับ กลับมานำอีกรอบครับสำหรับเบญจมาราชูทิศจากราชบุรีในการแข่ง13-12 คะแนนครับแตงโมทาครับเสิร์ฟลูกนี้มายังเปิดไปได้ครับเอาละครับจับ1ชง2หน้าตาข่ายไกลไปลูกนี้เตะได้ไหมยังได้ครับโอ้เก็บไม่ได้ครับแพรทองครับขึ้นไปกับแตงหวานลูกนี้ฟาดแล้วเกี่ยวได้ไม่ทันครับโอ้โห อุตส่าห์เก็บได้ในช็อตแรกแล้วนะครับแต่ว่าตามเล่นไม่ได้ครับ อีกแต้มเดียวจะเกมครับ ล็อกร้อยอย่างเดียวนะครับเพื่อจะต่ออายุให้ได้ครับ เอาละครับเบญจมาเสือมาเปิดหัวนะครับจับหนึ่งชงสองมาจังหวะนี้ไกลไปเตะได้ไหมโอ้โหได้แต้มครับ13-14ครับยังไม่เกมครับเชยังไม่ตายครับเอาละครับงานนี้ครับ13-14ครับคุณนัดดาเสิร์ฟลูกนี้โอ้ยว่าไงครับ โอ้ เอาละครับลูกนี้เป็นลูกออกก็จบเกมเลยครับ โอ้เกือบทันครับวัดไซจากนครปฐมครับโอ้โห
ผลการแข่งขันในเซต
ต้องบอกว่าชนะใจครับวัดไซนครปฐมครับโอ้โหสุดจริงๆครับตัวเล็กนิดเดียวครับ
โรงเรียนเบญจมาราชชนะ2